ดีค่ะ วันนี้พวกเรานะคะมา
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
วันนี้พวกเรานะ มาที่วัดอะไรกะจิ๊บ
นครหลวงเอ้ยปราสาทนครหลวง
วัด
ปราสาทนครหลวงค่ะ อันนี้มีมีสุ่มด้วยนะคะ
นี่
สุ่มพระ นี่แกะแกะแกะอันนี้เร็ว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 
พวกเราได้มาคนละอัน
อันนี้เป็นหลวงพี่นะคะ สุ่มเอา
อันนี้จิบเองหยิบเอง
หลวงพี่หยิบให้ อันนี้นะคะ สุ่มค่ะสุ่ม เอ้ยดูหน้ามันดิ พระท่านบอกว่าสิ่งที่แลที่สุดคือสี
เงิน
เงิน
อ้าวรอ กูมันได้เนื้อทอง
รู้ได้ไง มาทำอย่างนี้ หนึ่ง
อืม
หนึ่ง สองสาม เอ้า ได้ทองหมดเลย
เนื้อทอง
เนื้อทองหมดเลยค่ะ แต่ไม่เป็นไร สวยเหมือนกัน
เป็นองค์พระพิฆเนศแบบนี้ นี่ในกล่อง
ได้เนื้อทองทุกคน เลิศเวอร์ เก็บเหมือนเดิม ร้อนมาก
ไปกินข้าวแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไอ้จิ๊บ บ๊ายบายกล้องกูก่อน
ลืมบอกลืมลืม
เนี่ยเป็นไง จะต้องแบบ เราลงมาอะไรฮะ ไปเป็นข้าวกัน ต้องหมุนต้องหมุนต้องหมุน ไปไปไปกินข้าวไปกินข้าวกันค่ะไปข้าวไปข้าว มึงผ่านมาปะ พอดีเรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วเราก็มีสั่งมาสองเส้นเป็นมาม่า
แล้วเขาจัดซอสดิบดีเดี๋ยวกูทำเละหมดแหละ
กับเส้นเล็ก
เอ๊ะ แกะให้หน่อย เล็บฉันแกะไม่ถนัด
นี่อันนี้ราคาสิบห้าบาทก็จะได้เป็นไซส์เล็กเพราะมีแต่ไซส์เล็ก
แต่กูจะพูดแทรกกูฟังไม่หมดเลยอุ้ยตรงนี้ขาวมาก
เออเขาว่าจี๊บ
จะหงายไว้ให้เอาไม่ได้ เธอตรงนี้ขาวมากอ่ะ
เข้มมาก
อร่อยปะ
อืม
เผ็ดปะ เผ็ดเหรอ
เผ็ดลืมสั่งไม่ใส่พริก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหนี่มากินก๋วยเตี๋ยวกันค่ะ
ลงสี่นาทีแบบเต็มๆเลย
เอ้านึกว่าเอาให้กูจะกินไหม
อะไรนะคะ
กินไหม
เธอกินเลยค่ะ
อืมอยู่ในกองพุท
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะ
สวนสัตว์ไลออน
ศรีอยุธยา เย้ คือจิ๊บก้าวเราจะอะไรเราจะไปกัน
นี่เราออกมาให้หาสัตว์ค่ะ
เอามือค่ะมือค่ะกับเย้ย อันนี้เป็นข้าวผัดผู้ใหญ่ก็ร้อยห้าสิบก็ห้าสิบบาท ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในไลออนแล้ว เรากำลังจะไปดูยีราฟ กันเราไปดูอะไร อะไรไม่รู้ว่าแต่มันวางไข่ด้วยอ่ะ หรือห่านหรือเป็ด น่ามีไข่ด้วยเห็นป้าเห็นไข่ป้าสีขาวๆ แปลว่าตอนนี้ดุมากไหม
ต้องเนี่ย
อืม
ห่านไหม
ห่าน นี่เราไปทำแล้ว นี่นะคะเรากำลังจะไปดูอะไรกัน
เสือดำ
เสือดำ
เสือดำค่ะ
นะคะเบบีเบบีเจอ น่ารักมากเลย น่ารักอะตัวนี้ ตัวนั้นก็เท่เลยตัวที่อยู่มุมนั้นก็เท่ พร้อมเสิร์ฟ ชีพร้อมเสิร์ฟ
อันนี้เสืออะไรอันนี้เสือดำ
อันนี้เสือดำกับเสือดาว
ไม่เห็นเสือดำเลย
อืม
เสือดำเลย
ทำไมเสือดาวนอน ดูอันนี้คือเวลานอน มาเอ้ยพีทนั่งไงเสือดำ
ซีเสิร์ฟเกิน
คือเอาจริงๆป่ะจับเสือดำตัวนี้อยู่เสือขาวตัวนั้นคือเป็นเพื่อนเล่นกันเลย เหมือนไอ้เสือที่บ้านมึงเลยอะกิ๊บ คือเคยเห็นไฮยีน่าในไอ้นี่ในการ์ตูนนึกว่าตัวเล็กก็จริงๆตัวใหญ่นี่ ไอ้กิ๊บกูไม่รู้ว่าไฮยีน่าตัวใหญ่ เออ
นั่งหมาเลย มึงมานั่งหมา
นี่ไงคู่กัดกับไลออนคิงอะ
แล้วที่ มึงดูตรงนั้นมันหมาเลยเหรอ
เออ
ไอ้การตัวนี้มันหมา
เออว่ะ ไอ้การกูได้เห็นคู่กัดไลออนคิงตัวจริงแล้ว โอ้ โห ไลไลไลเกอร์ น่ารักมากอะ อ๋อมันเป็นการผสมพันธุ์ของไลเกอร์กับไลออนเหรอ มึงมึงถ่ายกูกับไอ้นี่หน่อย ทำไมมันใกล้อย่างนั้นวะ อันนี้เป็นการผสมพันธุ์ระหว่างไลออนกับไลเกอร์ตรงนู้น ตัวนี้
อุ้ยปาน ปานมึงเอาตัวมึงเข้าไปด้วยดิ
แล้วก็ไปเสือขาวฝั่งนู้นกัน
ไหน เออ เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้ว กินลูกพ่อจะกิน เอาถ่ายแล้ว ปั่นแล้วพอมึงล่วงลงไปในบ่อนะว้าย ว้าย ปั่นยัดเข้าไปในรูดิ
น่ากลัวดีเหมือนกันตัว
หน่อย bye bye หน่อย bye bye หน่อย bye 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 ผมเนี่ยมองผมเนี่ย
ช้างนะครับช้างช่วยกันนะครับทั้งบุญนะครับทั้งกุศลครับเชิญได้เลยนะครับ สวัสดีครับบอกกันเลยนะครับพายชมพูนะครับนั่งลงไปหล่อๆเท่ๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันหน่อยเนาะว่ากันยังไม่หล่อพอเนาะยังไม่เท่พอ
น่ารัก น่ารัก น่ารักมาก เล่นตามดีเลยอ่ะ อู้น่ารัก
ภาพระบายสีนะขอรับ นะครับฝั่งด้านซ้ายมือท่านผู้ชมนะครับจะเป็นน้องพายเงินนะครับก็วาดใกล้จะเสร็จสรรพสมบูรณ์กำลังแต่งเติมสีสันสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับน้องลาล่านะครับจะอยู่ฝั่งด้านขวามือท่านผู้ชมนะครับก็วาดใกล้จะเสร็จสรรพสมบูรณ์เช่นกันครับกำลังแต่งเติมนะสีสันสวยงามเช่นกันนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะได้นะครับภาพวาดนะครับของแต่ละน้องช้างแล้วนะครับเอาไปติดไว้ในครัวเรือนนะครับติดไว้ห้องนอนนะครับห้องรับแขกนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ครอบครัวนะครับทางเราไม่ขออะไรมากนะครับจะขอเป็นค่าอาหารค่าอาหารน้องช้างครับเพียงภาพละสามร้อยบาทนะครับถือว่าช่วยค่าอาหารน้องช้างนะครับท่านผู้ชมท่านใดครับอยากจะเป็นเจ้าของนะครับภาพวาดนะครับน้องพายเงินนะครับอยู่ตรงด้านล่างเลยนะครับยกมือได้เลยนะครับ นะครับการนำภาพของน้องช้างครับเข้าไปเป่าให้แห้งครับแห้งแล้วเดี๋ยวจะนำออกมาให้นะครับ แรกของน้องของสามนะครับจะสามารถทำประตูขึ้นนำไปก่อนหรือเปล่าลูกแรกนะครับพร้อมกันแล้วฟังเสียงนกหวีดดังขึ้นน้องสามลูกแรกครับ
เออมันยืนค่อนข้าง ยืนค่อนข้างรออ่ะ
ชีเลิศอ่ะ ชีเลิศเลยชีเนี่ย ว้าว เด็กน้อยน่ารักมากอู้ นี่ครับ
เฝ้าประตู
ไปครับ
ไอ้ที่มีความสุขสุดก็คือฝั่งนี้และลิงเนี่ยนะ มาแล้ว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 แล้วย่ำขาด้วยย่ำขาด้วย
อู้อ้าว
ไก่ตูดโชว์ด้วย
นะครับ น้องของสามต้องเข้าลูกนี้ชนะเลยเนาะ
เออ
เออ
น้องของสามลูกสุดท้ายนะครับ ฟังเสียงนกหวีดดังขึ้นของสามมาแล้ว
โอ้โหวิ่งมาอย่างไกลอ่ะ เอ้ยเอ้ยอ้าว
มีหลอกล่อนะครับ
อ้า
สองขามาเลยพี่มาเลย เอาจริงเลยนะครับสุดท้ายน้องของสามเลยนะครับ พร้อมกันแล้วก็ฟังเสียงนกหวีดดังขึ้นของสาม นะครับเป็นขวัญใจกับสาวมหาลัยนะครับ พายุเข้าลูกนี้เสมอน้องไม่ยอมแพ้นะครับน้องว่าไงน้อง เป็นเด็กสายเลยนะเอะอะก็รู้เลยครับ ฟังเสียงนกหวีดดังไป
อืม โอ้ มึงดูดิควานช้างเต้นตามหมดเลยอะ
คน คนเลี้ยงไม่สนุก ดูดิ คนเลี้ยงสนุกกว่าช้างอ่ะ
เอเนจีแรงตามควาน
เออ ถ้าควานแรงอ่ะ ช้างก็จะเต้นแรง
น่ารัก
ลุกขึ้นนะครับขอบคุณครั
ขอบคุณคร
ขอบัคุณครับ
บ โอ้ช้าง
เชิญเลยครับน้องช้างมาแสดงนะครับถูกอกถูกใจท่านผู้ชมนะครับประทับอกประทับใจท่านผู้ชมนะครับ
ทำไมเขาไม่พูดถึงช้างตัวใหญ่วะ
ในรอบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับอยากจะมีรางวัลนะครับอยากจะมีรางวัลนะครับให้กับดาราน้องช้างของเรานะครับเชิญได้เลยครับหยิบยื่นนะครับหยิบยื่นรางวัลนะครับใส่ไม้ใส่มือครับดาราน้องช้างเราได้เลยนะครับ
ก็สำหรับวันนี้นะคะ
ทุกท่านนะครับกับวิทยุการ
ส่วน เรามาสวนสัตว์ก็จบลงแล้วนะคะ
ขอ ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
เรา
กับดาราช้าง
บาย